ครับสบายดีพี่น้องสบายดีหมดสุกูสุคนเนาะสุหมองสุบอนพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับตอนค่ำๆพี่น้องเฮาสิขนข้าวเด้อพี่น้อง นี่ข้าวเฮาเด้ให้พี่น้องเบิ่งบักหลายนี่พี่น้องก่อนกองข้าวบักนี่บักหลายในมื้อเฮาสิปั่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่า ไปขนอยู่ไสบัดนี้พี่น้องเอ้ยเฮาขนได้สามมื้อเลยพี่น้องประมาณได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดรถนี่พี่น้องว่าสิได้จักสอบมื้ออื่นกับปั่นแล้วมาเกี่ยวซอยเพิ่นอยู่บ้านปั่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยได้ว่าได้ห้าสิบกว่าสอบยันบ่มีข้าวกินก็เลยมาปั่นซอยเพิ่นเกี่ยวเรียบร้อยพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ขนอย่างเดียวหน้าทงนี้ก็ยังมียังมีอีกธงหนึ่งมื้อมื้ออีกสองมื้อสิไปเกี่ยวบ่หลายปานใดธงนะประมาณสองมื้อก็เกี่ยวแล้วเป็นคือฝนอยากตกพี่น้องเอ้ยครึ้มขนาดนี่เขาเจ้านี่เข้าพายุสิเข้าอีกประมาณอีกวันที่สี่ที่หกนะพี่น้องเอ้ยก็เลยพากู้มาปั่นบรรยากาศแบบอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศธรรมชาติเอ้าเพิ่นยังยังเพิ่นมัดเข่าอีกแล้วป้าอันไหนป้าแล้วมัดเขาบ่อืมแล้วเอาบ่แล้วเอามือแล้วคนโลดอืมเจ้าจะไปไสมันจะไปไสเจ้านะตั้งตลอดช่วงนี้เพิ่นอยากค้างคนเด้อเพิ่น
สั่งแต่ว่า
สร้างเอง
สบายดีพี่น้อง ไปเบิ่ง
เกี่ยวข้าวบ่
บ่ไปเบิ่งป้ามัดเขา
พูนพูนพี่น้องปลาเรามัดข้าวไว้มื้ออื่นก็กู้มื้อนี้ก็เตรียมซีแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิได้จักสอบแล้ว
ป้ามัดเขาน้องไฟก็ต้องย่างเบิ่ง
ย่างเบิ่งแล้วเกี่ยวแล้ววันเสาร์นี้มื้ออื่นก็มัดแล้วก็กู้
มัดมื้อนี้กู้มื้ออื่น
มัด บ่
อืม
ยันว่า
มัดมื้อนี้กู้มื้ออื่น
มาเกี่ยวซอยเพิ่นย่านข้าวหมดย่านข้าวหมดบ่มีข้าวกินก็เลยมาเกี่ยวซอย
นี่คือเก่าบ่เกี่ยวกันยังมากันยังได้กินอยู่นั่นเด้
บ่ยันว่าเนาะ ย่านว่า
เห็นว่าปีกายบ่ได้มาเฮ็ดยังได้กิน
บ่
มายามใดเพิ่นสิได้อดข้าวจักเทื่อ
หลานชายไปแล้วหลานชายตัวแสบนะวายุ นั่งรถไถรถอี
ไปนำพ่อคน
แล้วรถอีแต๊ก โอ้เขาเจ้ามีหนองเนาะบ่ได้มาดนเลย เออเพิ่นมีหนองนี่พี่น้องเอ้ย หนองหนองธรรมชาติบ่มีบ่มีปลาดอก
เลิกลุกเลิกเตินลงมึงดู
โอ้ยไผสิกล้าโตนเนาะพี่น้องว่ะ
เอาอยากฮู้ก็ต้องลองโตนลงโลดนะ
นี่พี่น้องเนาะปล่อยปลาปีหน้าจังสิได้ปล่อยปีหน้าจังสิปล่อยปลา
เดี๋ยวว่าปล่อยปีนี้ปีหน้ากิน
บ่ปีนี้บ่ปล่อยแล้วยาก มันบ่ใหญ่น้ำสิแห้ง
คันปล่อยปลาก็บ่ได้กินแหละคันเลี้ยงปลาจังสิได้กิน
หลานชายนะพี่น้องนะ มาคนเข่าได้ไหมเนี่ย หลานชายขี้ดื้อหลานเขาบ่ ให้ละให้ละ เฮ็ดเพ้อวะเฮ็ดเพ้อเฮ็ดเพ้อคือให้วะ เบิ่งดู เบิ่งดู ให้แล้ว
ยิ้มหวานดู
ยิ้มหวานดูยิ้มหวานดูเฮ็ดเฮ็ดน้ำหวานดูหวานหวานดู บูดแท้ ให้แล้วเด้อเพิ่นอยากค้นเองก็ค้นแล้วแล้วเนาะ อยากค้นเองบ่ เจ้าอยากค้นเองบ่
แล้วข่าวนู่นล่อ
ยังคือยืน มองเดียวหวาน
เอ้าสิให้ย่างไปไส เป็นตากล้องก็ย่างน้ำก็สิเตะสะดุดล้มเท่านั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิบ่เห็นน้ำแล้วว่าเฮ็ดอีหยังเพิ่นว่า
ยังยังหามุมมัน
บ่ ย่านเตะกองเพื่องล้ม ท้องแตกแค่ได้ได อ้าวอ้าวอ้าวนั่นบ่คนเขาไปหยอกหลาน ยุมาพี่ยุ มาพี่มาพี่ อืม ผู้ เขาเจ้าก็สิไปค้นกัน หน้าใกล้กันหลายทงพี่น้องบ่แม่นหน้าผู้เดียว หน้าหลายเจ้า ช่วยกันค้นฝนสิตกเลยลมอื่นๆมาเลย ฝนกำลังจะมา ผู้ท้องฟ้า มืดอึมครึม สิมายิ้มเฮ็ดหยัง
เจ้าก็ยาก
อย่ามาเด้ออยู่อย่ามาเด้อ เอ้ยลบไปได้บอกว่าอย่ามากะ
ได้หวาน
เอาเก็บใส่น่ะมา คนเขาก็บ่จักอีกเฮ็ดจังไดว่าซั่น
ตั้งเนาะพี่น้อง ตั้งอีก
อ้าวกะสั่งแล้วว่าเฮ็ดจังไดว่าซั่นคนเขาขึ้นรถกะสิถาม
ตั้งอีก
<laughs> บ่ได้สั่งบอกซื่อๆ
อ๋อตั้งเลย
หืม ฝนสิห้ำล่ะ
มาเรียกอะไร อะไรที่เขา
ฝนกำลังจะมา
มันหนึ่งที่เขา
รถหนึ่งสิเบิดบ่นี่นะ
มัด พอดีเดี๋ยวนี้พอดี
หกให้หน่อย
เปิดพอดี
ว่า ฝนสิตกห้ามแล้ว ฟ้าวแล่นฟ้าวแล่น
โอ้สะสะดุด สะดุด ก่อเครื่องล่มไหม
ล้มก็บ่เจ็บดอก เอากำเป็นมัดๆอยู่กับสิย่านเจ็บ
เจ็บคือเขา
เสียงดังรบกวนในจักหน่อยพี่น้องขอโทษขออภัย เสียงรถอีแตก ธรรมศาสตร์ตามท้องไร่ท้องนา พูนมืดฝน มันสิมาแหละ มันกำลังจะมาแล้วเด้มีแสงแดดนิดหน่อยนึงพี่น้องหัน โอ้เพิ่นห้องยังเด้ผู้ร้านกระสอบพ่อหลาน ร้านหน่อย สิ
ตอนมันว่ากับทายแล้ว
ว้ายยิ้มผู้ <laughs> บอกตาพรนะไว้ไว้ไว้บ่ไปบ่ไป บ่ไป รถหนักพอแห้งยังขี่อยู่เนาะ <laughs> มื้อนี้หาตาพรสิตกรถเลยอยู่ ข้าแต่อยากขี่ไรโอ้ จักคือบ่เห็นลง สิได้บายบายดีแล้วเนาะอยู่เนาะ ข้าวเต็มรถยังสิอยากขี่ ข้างๆก็เปื้อนเปื้อ ลงโลดลงโลด
ตูนมัด
ป้าเราว่าจะเผาเก็บ
มัดเข่าขนาดวะดูอะไร
คำคำยังเก็บ คนดูตะเก้านะพี่นางนะ
คนขยันดิ
คนขยันตะเก้า
มัดเข่าเป็นอยู่บ่
บ่เป็นซ้ำ
ใส่หมวกคือบ่ใส่หมวกนะ
มันฮ้อนเสื้อหมวกนะ
บ่มีแดดบ่
บ่มีแดด บ่เป็นดอก ป้าสอนซื้อ
นี่พี่น้อง เพิ่นมัดได้ประมาณให้หนึ่งนะบ่ฮอดบ่
บ่ฮอดหาหกก้อนนี่
นั่นน่ะก็ป้าเอื้อย แล้วมัดก่อน นี่น้องไพร่เพิ่น มัดเขาอยู่หน้ายาว คือบ่ได้คือบ่ยุบ่ยิเนาะ
<laughs> เบิ่งคนแล้วก็แล้วนะเฮ้ย คนก็มาอยู่นิ่งๆ
อิหยังมัดเทละพรบ่
คนละพรเนี่ย
แล้วบอกให้มัดเทละพร ฮะ
มัดซ้ำค่อยมัดได้นี่นะ
เอ อ ย้อนว่ามัดเทละพรเนาะพี่น้อง ปาดผู้เป่า
เจ๊
เจ็บมือ เจ็บมือเนาะโพดเป็นตาลิตนแท้เจ็บมือเป่าโวด
ตั้งเฮ็ดตั้งไหนนะพี่น้องเนาะ
ให้ซอยอยู่บ่
บ่บ่บ่
ยันแล้วบ่
ยันแล้วไว้ แล้วง่ายดอก
เป็นหยังบ่มีคนซอย
มีคนซอย
เดี๋ยวคราวเดียวก็แล้ว ย่านนะฮอดฮะบ่ฮอดสิบไร่ซ้ำสิยากหยังได้ข้อยมัดคราวเดียว
บ่ได้มัดเบิดสองไห้ก็บ่ได้มัด
หัวเราะอีก
ไม่ว่าแล้วดีที่ไปที่เหของเขาเนาะ
ของเขาใหญ่ติ ตาย้านทับ
บริยานทับนะถ้าสิญาติก็ขอทับกองใหญ่ถ้าได้แห่งดี
บ่
แห่งได้กองใหญ่ๆ
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอพี่น้องถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสำบายดี